ยังไงหมูก็ฝากไว้นะคะก็รักรักทุกคนนะคะรักทุกคนมากๆรักพี่น้องคนไทยในอเมริกาแล้วก็ในเมืองไทยเพราะว่าหมูผู้ภาษาไทยภาษาไทยได้ผู้ภาษาไทยได้เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะเล่าให้คนไทยฟังนะคะอยากจะเล่าให้คนไทยฟังอยากจะให้คนไทยที่เมืองไทยที่อเมริกาได้ยินเสียงอันนี้แล้วก็ลองคุยกับพระเจ้าดูนะคะว่าพระเจ้ามีจริงไหมแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนยังไงถ้าให้โอกาสพระเจ้าแล้วลองดูนะคะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยเสละเวลามาฟังวันนี้พระเจ้าอวยพระพรนะคะพระเจ้ารักทุกคนแล้วก็หมู่รักที่น้องทุกคนนะคะเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งประเสริฐมันเป็นคําสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้ในพระคัมภีร์จริงๆว่าถ้าเรา รับเชื่อพระเจ้าเราจะได้ไปเจอคนที่เรารักอีกครั้งหนึ่งบนสวรรค์นะคะแต่เราก็ไม่จําเป็นต้องรอที่จะต้องเสียชีวิตแล้วไปเจอคนที่เรารักนะคะเราสามารถอยู่บนโลกนี้และเดินเหมือนอยู่บนสวรรค์ได้เลยนะคะยังไงเ้าหมูขอฝากไว้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Thank you everybody God bless you and I love you and I just want to uh, thank you God for today and thank you God for everybody that hear my voice today and I praise God for you guys. I'm excited to heal the sick and I'm excited to see the Thai people have Jesus in their heart. Amen. Well, that was an amazing testimony sister Moo. I don't really understand Thai, but I tell you <laughs> I was touched. Hey, man, again, uh, you're, you're definitely a wonderful woman that God has used because, you know, the, the, the Holy Spirit is touching you deeply. And, you know, perhaps some of your friends that are from Thailand and, you know, around the world, because, you know, the good thing about the gospel of Jesus Christ, that it's for everybody, you know, and God wants to give everybody the ability to go and heal people. And heal themselves if they if they uh, if they, uh, if, they uh, if they accept them. You know, this is a gift from God. God gives us a gift through the Holy Spirit, right? Is not no individual that has that power is God's Holy Spirit, but He uses individuals like uh, Moo and I anybody else that becomes a children of God. And uh, you know, perhaps tonight, right? You want to, uh, you know. Find out, you know, how could you accept Jesus Christ? And Sister Moo, if you could uh, explain what I'm saying to uh, our Thai friends out there. Sure. Yes. Um, in Thai, right? Yes. Brother <coughs> เราจะรับเชื่อพระเจ้าได้ยังไงก็เหมือนกับที่เมื่อกี้หมูเล่าให้ฟังอะคะ่ะว่าคือให้ถามพระเจ้าแล้วก็ไม่ต้องฟังหมูแบบฟังหมูให้เป็นแค่ไกด์ไลน์แล้วก็แต่ว่าให้ถามพระเจ้านะคะว่าเราจะจะรู้จักพระเจ้าได้ยังไงเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเรียกว่าอะไรคะจะเป็นเรレーションชิพจะเป็นมีความสัมพันธ์ขมายตีอะนะคะ ก็คือว่าเรากับพระเจ้าเท่านั้นแล้วพอวันหนึ่งที่เราดิ้นเสียงพระเจ้าแล้วแล้เรารับเชื่อด้วยใจและพูดออกมาจากปากเราเนี่ยพระเจ้าก็จะเข้ามาในชีวิตเราค่ะโอเคเอเมน The Book of John Chapter 1, Verse 12 says this But as many as received Him to them

Okay. what that means is that if you receive Jesus Christ into your heart right God is going to yes. give you power and he's also going to take you in as his sons actually I say exactly the same thing in Thai earlier exactly okay. the same thing that you say so it's Perfect. I mean on my testimony and this one too. โอเคนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนกับที่เมื่อกี้ที่หมูเล่าให้ฟังเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเรารับเชื่อเขาเราเชื่อพระเจ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีพลังของพระเจ้าที่อยู่กับเราแลาก็จะประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะโอเค Amen. The Book of John Chapter 3 Verse 16 says this: For God so loved the world. That he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. What that means is that God gave, loved us so much that he gave his son his best for us. If we would believe in his name, we will forever have eternal life. ค่ะก็เหมือนกับที่เมื่อกี้บอกเลยว่าคือในหนังสือพระคัมภีร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราพ,เพระเจ้าเนี่ยเขาให้สัญญาเขาเขาส่งเขาส่งพระเยซูลงมาเพื่อมาตายล้างบาปเราเหมือนกับที่เมื่อกี้หมูเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเห็นพระเยซูเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าท่านมาตายให้เราเพราะว่าเราเป็นคนบาปเราทุกคนในโลกนี้เป็นคนบาปหมดเลยนะคะคือถ้าเรา เห็นแล้วว่าเรามีบาปแล้วเราก็เห็นว่านี่คือความจริงที่พระเจ้าบอกว่าส่งพระเยซูลงมามาตายล้างบาปให้เราแล้วเราก็จะมีชีวิตรอดแล้วก็จะมีชีวิตนิรันดร์ค่ะโอเคเอเมน The Book of John Chapter 14 Verse 6 says this Jesus said unto him I am the way the truth, and the no cometh unto the Father except life. me. and man No by ค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะว่าคือพระเยซูเนี่ยคือเป็นเอ่อท่านคือเป็นความจริงนแล้วก็เป็นความจริงแล้วก็มีเป็นชีวิตก็คือว่าคือถ้าใครคือพระเยซูเนี่ยเป็นแค่คนเดียวเลยนะคะ คือไม่มีใครสามารถเป็นได้แบ,บนี้เพราะว่าท่านบริสุทธิ์ค่ะคือพระเยะซูเนี่ยคือความจริงแล้วก็มีชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับอย่างนั้นนะคะโอเค The Book of Romans Chapter 6 verse 23 says for the wages of sin is death But the gift God eternal life through Jesus Christ, our the gift eternal Christ life God is of okay. l ค่ะก็นั่นแหละคนที่มีบาปเนี่ยคือคือยังไงก็ตกนรกค่ะแต่ว่าของขวัญที่พระเจ้าให้มาเนี่ยจากพระเยซูเนี่ยก็คือเราจะมีชีวิตค่ะจะมีชีวิตนิรันดร์จะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะโอเค romans 10.9 says this, that if you shall confess with your mouth the lord jesus and shall believe in your heart that god raised him from the dead, you shall be saved. <laughs> Okay. ephesians 2 8 says for by grace are ye saved through faith and that's not of yourself it is the gift of God <laughs>

the way that that god demonstrates his love is that you didn't have to do anything while you were yet a sinner while you were yet a rebel against god god chose to give himself to come here on earth and die for you mm -hmm. เดิมนะคะว่าถ้าเราไม่ได้รักเชื่อพระเจ้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะไม่มีพลังนะคะเพราะว่าโลกเนี้ยมันโศกระปกอะคะ่ะก็เลยยังไงเราก็ในในพระคัมภีร์เนี่ยเป็นชีวิตของเราเลยนะคะถ้าเกิดว่าไทยได้เปิดโอกาสให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ยพระเจ้าก็จะมารักษาแล้วก็จะมาทํางานในชีวิตเรานะคะให้เรา ม,มันเนเราเท่านั้นนะคะที่เราจะรู้ว่าว่าเราจะมีอะไรเปลี่ยนแต่งบ้างเพราะว่าแต่ละชีวิตก็แตกต่างกันไปแต่ว่าทุกคนจะได้รับพพรเหมือนกันหมดตามในหนังสือพระคมภี่บอกค่ะทุกคนเท่ากันค่ะโอเค If you're feeling inside of you a, a tugging in your heart and you want to know Jesus Christ as your personal savior You want to experience this joy that Sister Moo is talking about and this joy that I am talking about as well. And experience, you know, the healing of your family. You know, it could only come through Jesus Christ. <laughs> ของขวัญเช้นนี้มันเป็นของขวัญที่เป็นของขวัญส่วนตัวก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครมองเห็นพระเจ้าแล้วก็รับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็จะได้รับพระพรในพระคัมภีร์หมดเลยทุกอย่างที่พระเจ้าสัญญาไว้นะคะเขาก็เลยแบบว่าอยากจะอยากจะให้ให้คนไทยเราเนี่ยได้ได้ฟังเรื่องราวความจริงเพราะว่าทุกคน ก็อยากที่จะประสบความสำเร็จทุกคนใฝ่หามองหาในสิ่งที่สวยงามที่สูงทุกคนแบบไหว้พระไหว้เจ้าก็อยากที่จะแบบเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์นะคะมันเป็นความจริงที่พระเจ้าสร้างโลกนี้หมูไม่ได้บอกว่าพุทธไม่ดีหมูไม่ได้บอกว่า ิสลามหรือว่าใครไม่ดีหมูไม่ได้บอกว่าทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้บอกว่าหมูดีกว่าทุกคนคือวันนี้แค่อยากจะมาเล่าความจริงให้ฟังว่าชีวิตที่สามปีที่ผ่านมาที่เดินกับพระเจ้าเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้เป็นคนพุทธเนี่ยคือชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราไปงมงมไปแบบสาะหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปงมงมไปสาะหาแล้วก็เหมือนกับเหมือนเหมือนแค่แบบไปไม่รู้ความจริงอะค่ะ คือแต่วันนี้ที่พวกเราสองคนในรีดีโออันนี้ที่มาพูดเนี่ยเพราะว่าอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไงยังไงแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะชีวิตเราถ้าเราถ้าเราเนี่ยมีมีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็อยากอยากจะได้ดีอยากจะมีสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตอยู่แล้วเนี่ยวหว้พระวหว้เจ้าอยู่แล้วเนี่ยยังไงแล้วไม่ ไม่เสียหายค่ะลองคุยกับพระเยซูดูเลยค่ะลองคุยกับท่านดูเลยว่าเอ๊ะท่านยังไม่ตายจริงหรือเปล่าคือหมูไม่ได้บอกว่าพุทธไม่ดีคือพุทธเนี่ยมีหลายพระแล้วพระบางพระก็คือแบบเหมือนกับแค่เป็นแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าแค่เป็นแบบเอ,อเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นแค่แบบสังกะสีโลหะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าพระองค์นี้มาจากไหนอะไรยังไงแต่ว่าคนไงคะคนเนี่ยเอามาทําให้แบบมาเป็นศาสนา แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ศาสนาอะไรเลยอะคะ่ะมันเป็นเกี่ยวกับมันเป็นเกี่ยวกับ personal relationship มันเป็นเกี่ยวกับส่วนตัวส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงแล้วว่าลองต้อนรับพระเยซูเข้ามานะคะเราก็ลองดูเลยค่ะว่าชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างเพราะว่ายังไงหมูก็จะมีบอกอ n f o r m a t i o n ของหมูเป็น เป็นรายละเอียดนะคะว่าติดต่อหมูได้ที่ไหนอะไรยังไงแล้วเราก็เป็นพี่น้องเรามีพ่อคนเดียวกันค่ะถ้าเกิดว่าใครรับเชื่อพระเจ้าเข้ามาแล้วเราจะคุยกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะก็ถามหมูได้ตลอดเลยค่ะขอบคุณค่ะโอเคเอเม what must I do to receive Jesus Christ we need to repent we need to ask God for forgiveness we need we need to recognize the that God the Father raised Jesus from the dead And we need to accept them. So yes. all we need to do is say a prayer. A prayer that says like, Father God, right now I repent.